เอาละจ้ะนักเรียนทุกคน ตอนนี้เนี่ยก็ใกล้หมดเวลาสอบแล้วนะจ๊ะ ถ้าใครยังทำข้อสอบไม่เสร็จตอนนี้ครูจะต้องบอกว่าเร่งมือหน่อยนะ เพราะว่าวิชานี้วิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาสุดท้ายก่อนที่พรุ่งนี้พวกเธอจะปิดเทอมกันแล้วล่ะจ้า โอ๊ยตายแล้วฉันยังทำข้อสอบไม่เสร็จเลยอะโอ้โหแล้วเวลามีแค่นี้ทั้งทดทั้งอะไรก็แล้วเลขนี่มันยากชะมัด เอ้ย หนูสบายมากค่ะคุณครู เพราะว่ากระดาษข้อสอบตรงนี้น่าจะน่ารักที่สุดในห้องแล้วล่ะค่ะ
ครูครับแต่ผมทำเสร็จแล้ว
รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะถ้าเสร็จแล้วเราก็วางปากกาลงได้เลยจ้ะเดี๋ยวเสียงออดดังเนี่ยเดี๋ยวครูจะให้ทุกๆคน มาตรงโต๊ะครูแล้วก็ส่งกระดาษคำตอบกันทีละคนเลยนะเร่งมือหน่อยนะจ๊ะอีกแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเวลาของเราก็จะหมดแล้วล่ะจ้ะ โอ๊ยตายแล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
โอเคครับครู
ฮะ ออดดังแล้วเอาล่ะใครทำเสร็จแล้วล่ะก็เอามาวางที่โต๊ะคุณครูได้เลยจ้ะส่วนใครที่จับปากกาดินสออยู่นั้นหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะจ๊ะดีมากจ้ะเชนวางที่โต๊ะครูได้เลยนะจ๊ะตรงนี้เลย
เจอกันนะพวกเธอ เราไปก่อน
เนี่ยค่ะคุณครูโอ๊ยหนูทำไม่ทัน3ข้อแต่ว่าก็มั่วแล้วล่ะค่ะอยู่ที่ดวงหนูแล้วล่ะ ขอบคุณค่ะคุณครู เร็วๆเอลลี่ มาตามมานะคุณครูคะหนูเอากระดาษคำตอบมาให้แล้วค่ะคุณครูน่ารักไหมคะ เออ น่ารักมากเลยจ้ะแต่ว่าอันนี้เธอน่าจะได้คะแนนเต็มวิชาศิลปะของเป็นวิชาของครูนะคะเนี่ยขอบคุณค่ะคุณครูเอ๊แต่วิชานี้มันวิชาเลขไม่ใช่เหรอเออช่างมันเถอะฉันไปดีกว่า
เฮ้ยทุกคนเราซื้อขนมมาให้อ่ะเป็นไงกันบ้างทำกันได้ไหมข้อสอบอ่ะ
โอ๊ยหิวน้ำชะมัดขอบคุณมากเลยนะเชนถามว่าทำได้ไหมเหรอฉันก็ทำได้แหละแต่ทำไม่ทันตั้ง3ข้อแน่เซ็งชะมัดเลยอะแล้วก็มีบางข้อก็ไม่มั่นใจด้วยอะ
โอ้โหตั้ง3ข้อเลยเหรอ
ส่วนฉันเนี่ยเรียกได้ว่าได้ทำมากกว่าแหละไม่ได้เรียกว่าทำได้หรอก <laughs> แต่ฉันไม่ซีเรียสหรอกนะเพราะเธอเนี่ยก็เลิกเครียดกันได้แล้วเห็นพวกเธออ่านหนังสือกันเป็นสัปดาห์สัปดาห์เลยอะไหนๆก็ไหนๆแล้วเลิกเครียดกันเถอะแล้วก็วันนี้เนี่ยสอบวิชาสุดท้ายเสร็จแล้วเราไปหาอะไรแซ่บๆกินกันไหมฉันอยากกินแบบอะไรที่มันแบบ junk food อะไรเงี้ยอาหารขยะหรือว่าเป็นพวกฮอทดอกเฟรนช์ฟรายอะไรแบบเนี้ยไปหาอะไรกินกันเถอะฉันไม่ได้กินมานานแล้วว่าฉันอยากกินมากเลยอะเติมไขมันให้ร่างกายตัวเองดีกว่า เอ้ย ฉันเห็นด้วยนะ เอาดิ นายล่ะเชนไปไหม
เอาดิฉันไปด้วยแต่ฉันไม่รู้ว่าร้านอาหารอยู่ตรงไหนนะเธอนำทางให้หน่อย
ย่านช้อปปิ้งเนี่ยบอกพวกเราได้เลย งั้นรออีกสักแป๊บนึงแล้วกันนะ ฉันว่าช่วงนี้เนี่ยมันเลิกเรียนประตูโรงเรียนเราอะผู้ปกครองมารับกันเยอะมากเลยอะแล้วรถติดชะมัด รอแป๊บนึงแล้วค่อยออกไปแล้วกัน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปกันนะนี่มันก็เวลาเย็นย่ำแล้วเนาะ อีกอย่างหนึ่งพรุ่งนี้เนี่ยทุกคนก็จะได้ปิดเทอมกันแล้วอะอยู่บ้านก็ ระวังตัวเองดีๆนะทุกคน เพราะว่าฉันเนี่ยก็ได้ยินเรื่องบางเรื่องมาไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นักอะเพราะเธอรู้ไหมว่าโรงเรียนของเราเนี่ยในสมัยก่อนแบบยุคตอนสงครามเลยอะโรงเรียนของเราเป็นสนามรบด้วยนะ เห็นเขาว่ามีคนตุยเย่ที่โรงเรียนของเราเนี่ยโอ้ยหลายร้อยศพเลยนะทุกคนฮะหลายร้อยศพเลยเหรอ เธอไปเอามาจากไหนอะ
บ้า เธอโกหกปะเนี่ย
ฉันไม่ได้โกหกนะเชนตาหวานฉันพูดจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะมันยังมีเรื่องราวอาถรรพ์โรงเรียนของเราอีกเยอะมากๆเลยอะอะไรบ้างอะไหนลองเล่ามาสิถึงแม้ว่าฉันจะไม่เชื่อแต่ว่าฉันก็จะลองฟังหูไว้หูแล้วกันนะคือตอนแรกเนี่ยฉันก็คิดว่ามันก็คงไม่น่าจะมีอะไรเพราะว่ามันเป็นเรื่องเก่าๆใช่ไหมล่ะอีกอย่างหนึ่งโรงเรียนของเราเนี่ยคนมาเรียนก็เยอะแยะซะขนาดนั้นไม่มีอะไรน่ากลัวเลยล่ะมั้ง แต่ฉันเพิ่งได้ยินมาว่าเมื่อก่อนตอนที่เราจะเข้ามาที่โรงเรียนแห่งนี้ มีอยู่วันหนึ่งคุณครูคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นคุณครูสุดแสนจะโหดแต่ว่าก็ดูแลนักเรียนเยอะอยู่ดีๆอ่ะก็ตุ๋ยในโรงเรียนครูคนนั้นน่ะจะเป็นครูที่มีผมยาวสลวยสีดำขลับผิวสีซีดชอบใส่เสื้อสีขาวกระโปรงยาวคอยมาสอนนักเรียนโรงเรียนเราอยู่ตลอดเลยอ่ะ คุณครูตุยในโรงเรียนเหรอบ้าเธอมันคงเป็นแค่เรื่องหลอกละมั้งคงไม่มีจริงหรอกเรื่องราวพวกนั้นน่ะใช่ไหมเชนไหนว่าไง
จริงจริงจริงฉันก็เห็นด้วยอ่ะใครจะมาตายในโรงเรียน
โอ้ นั่นน่ะดิเธอหลอกเราไม่ได้หรอกนะเธอจะไม่เชื่อฉันจริงๆหรอ ฉันก็ไม่รู้อ่ะคือมันก็น่าเชื่อคือใครเล่าให้ฟังอ่ะ โอ้โหเขาเล่ากันมารุ่นสู่รุ่นเลยล่ะเป็นรุ่นพี่เขาบอกว่าบางทีเนี่ยตอนที่เลิกเรียนหรือว่าตอนที่ไม่ค่อยมีคนอยู่ที่โรงเรียนตรงทางเดินอยู่ดีๆก็จะมีหญิงสาวโผล่มาทักทายแบบ <laughs> ฉันก็ไปฟังเรื่องเล่าเขามานะไม่คิดว่าจะกลัวกันขนาดนั้นน่ะโหมาแหว่อย่างนี้ใครเขาจะไม่กลัวล่ะยิ่งตั้งใจฟังอยู่ตกใจหมดเลยลี่โหย
เห็นไหมเธอยังโกหกเลยเรื่องหลอกลวงชัด
ฉันไม่ได้โกหกนะฉันได้ยินมาจริงๆเอาล่ะเอาล่ะฉันว่านะตอนเนี้ยน่าจะถึงเวลาแล้วต้องไปหาอะไรกินกันเถอะเห็นพวกเธอกลัวแล้วป่ะอย่าอยู่ที่โรงเรียนเลยโอ้โหอย่าเล่นแบบนี้อีกนะฉันหัวใจจะวายป่ะทุกคนป่ะ ร้านนี้เด็ดเหมือนเดิมเลยนะเนี่ยคิดถึงรสชาตินี้จังไม่ได้กินนานเลยอะจริงฉันก็ชอบเหมือนกันนะดีใจนะที่พวกเธอเนี่ยในที่สุดเราก็สอบกันเสร็จสักทีว่าแต่พรุ่งนี้ปิดเทอมเนี่ยอยู่ที่บ้านน่ะฉันก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะฉันก็เลยปิ๊งไอเดียมาอย่างหนึ่งอะเพราะว่าตอนนี้มันมีเกมน่าเล่นเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเกม PC หรือว่าจะเป็นเฮ้ย Nintendo Switch ก็น่าสนใจนะฉันอยากเล่นเกมใน Switch จังเลยอะฉันไม่ได้จับเครื่องมานานแล้วไม่รู้ว่าแบตเป็นยังไงบ้างเนี่ยฮะพูดถึงสวิตช์เหรอเดี๋ยวนะ ฮะทุกคนฉันแย่แล้วอะ
ๆแย่เรื่องอะไรอ่ะ
ฉันลืมเอา Nintendo Switch กลับมาจากโรงเรียนนะดิฮะ
ฮะ เรื่องจริงเหรอ
เธอลืมเหรอทำไมอะเอาแล้วอย่างนี้ยังไงล่ะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเธอก็ไม่ได้เล่นทั้งปิดเทอมเลยดิตาหวานฉันเสียใจด้วยนะแต่ว่าเธอถ้าเธออยากเล่นมากเธอมายืมของฉันก็ได้นะ ฉันอยากกลับไปเอาอ่ะนี่มันก็ยังไม่เย็นมากปะ
นี่มันก็เย็นมากๆเลยนะ
โอ้เชนนายไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยดิได้ไหมอ่ะนะไปเป็นเพื่อนแป๊บเดียวเองฉันไปเอาแป๊บเดียว
เออ เหมือนฉันจะมีธุระที่บ้านนะเดี๋ยวฉันไปก่อนบ๊ายบาย
เอาเชนฉันรู้นะว่ามันยากอ่ะแต่ว่าเอลลี่เธอไปเอาเป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหมอ่ะฉันไม่อยากทิ้งมันไว้เดี๋ยวมันหายอ่ะแม่ถ้าแม่รู้แม่ต้องตีฉันแน่เลยอ่ะโอ้ย จะว่าไปก็ไปเป็นเพื่อนก็ได้แหละแต่ว่าฉันขอไม่เข้าไปได้ไหมอ่ะเรื่องที่ฉันฟังมาฉันก็กลัวเหมือนกันนะตาหวาน ฉันเข้าใจอ่ะไม่ต้องเข้าไปถึงชั้นบนก็ได้อ่ะยืนรอฉันแป๊บเดียวได้ไหมนะฉันถือว่าฉันขอล่ะก็ได้ยืนรอแค่ในโรงเรียนพอใช่ไหมอ่ะ ฉันไปแป๊บเดียวโอเค เธอไปคนเดียวไหวใช่ไหมอ่ะ ก็คงไหวแล้วมั้ง ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันเข้าไปก่อนนะเธอแน่ใจเหรอว่าจะเข้าไปอ่ะนี่กว่าเราจะมาถึงโรงเรียน จากเย็นนี่ตอนที่มันกลายเป็นมืดแล้วนะตาหวานฉันต้องไปเอาให้ได้อ่ะเพราะว่า Nintendo Switch ของฉันมันแพงมากเลยนะอีกอย่างนึงคุณแม่ซื้อให้วันเกิดด้วยอ่ะฉันทิ้งไม่ได้หรอกเธอรออยู่ตรงนี้นะเอลลี่เดี๋ยวฉันมาโอเคระวังตัวด้วยแล้วกันนะเธอ โอเค น่ากลัวชะมัดเลยอ่ะที่นี่มันไม่เหมือนโรงเรียนของเราในเวลาปกติเลยอ่ะ ขออย่าให้เจออะไรเลยนะขอร้องล่ะโอ้โห ที่นี่มันมืดจริงๆนะเนี่ยมืดมากเลยอ่ะน่าจะกลับบ้านกันไปหมดแล้วดีนะที่เรายังเข้ามาที่นี่ได้อ่ะมันไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยสักคนเหรอเนี่ย โอ้ย ทำไมเด็กคนนั้นอยู่คนเดียวล่ะเนี่ยเหลวไหลจริงๆวิชาคณิตศาสตร์แล้วเรามาสอบชั้นบนเลยนะเนี่ย โอ้ยขอร้องล่ะขอให้ได้รีบเอา Nintendo Switch แล้วก็ได้ออกไปจากที่นี่เร็วๆด้วยเถอะน่ากลัวนี่แหละห้องนี้แหละฉันจำไม่ได้ด้วยซ้ำอะว่าฉันเอา Nintendo Switch ไปวางไว้ที่ไหนอะปะโถเอ้ยรู้งี้ไม่น่าให้เพื่อนๆยืมเลยอะแล้วฉันก็ต้องเอาไปแอบเพราะว่าเพื่อนยืมเยอะเกินไปเป็นตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่มีแฮะ เสียงใครคุยกันน่ะเกิดอะไรขึ้นในห้องนี้ยังมีคนอยู่อีกเหรอเอ๊ะนั่นใครอะอยากมีเพื่อนเล่นไหมไหม
อยากมีเพื่อนเล่นไหม
ฮะ ทำไม พวกนั้นหายไปแล้วอะอย่าบอกนะว่านี่คืออาถรรพ์ของโรงเรียนนี่จริงๆอะเอลลี่ไม่ได้โกหกเราถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันว่าฉันจะต้องรีบหาของแล้วล่ะ Nintendo Switch ของฉันอยู่ไหนเนี่ยเอลลี่เธอรอฉันด้วยนะอะเหมือนฉันจะเจอแล้วอะนี่ Nintendo Switch ของฉันฉันรีบไปหาเอลลี่ดีกว่า ตำนานหลอนของโรงเรียนของเรา มันมีจริง อันนี้แค่เจอเหมือนเป็นเด็กนักเรียนนะเนี่ย ยังไม่ได้เจอคนที่เป็นครู แต่ว่าดีแล้วล่ะที่ไม่เจอ ไม่งั้นฉันแย่แน่ เอ๊ะ เนี่ยค่ะเขาบอกวาดรูปอะไรเนี่ย ตัว W เหรอ อ่านไปอ่านมาเหมือนคำว่าผีเลยแฮะ ฉันคงคิดไปเองแหละมั้ง มันคง เอ๊ะ อันนี้ไม่น่าคิดไปเองแล้วนะ ตอเต่า สระอา ยอยักษ์ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้ภาษาไทยแต่ฉันก็อ่านออกได้ว่ามันคือคำว่าตายอะ ฉันรีบไปดีกว่า เอ๊ะ เอ๊ะ คุณคือใครเหรอคะ ทำไมคุณมาขวางประตู ไม่ให้หนูออกจากที่นี่อะ เดี๋ยวนะ ผมยาวสีดำสลวย ผิวซีด คือคุณอย่าบอกนะว่าคุณคือ
มาทำอะไรตอนปิดเทอมจ้านางหนู
หนูขอร้อง อย่าเข้ามา อย่าทำหนูเลย หนูขอโทษ หนูจะไปแล้ว หนูลืมของ อย่าทำหนูเลย
เป็นลมไปซะแล้ว ถ้าอย่างนั้นฉันไปบ้างดีกว่า
แย่แล้วแย่แล้วครูคะทางนี้ค่ะ คุณครูตามหนูมาเลยค่ะ โอ๊ยตายแล้วนักเรียน ทำไมมาที่โรงเรียนตอนกลางคืนแบบนี้ล่ะ ตาหวาน นักเรียนเป็นอะไรไหมนั่นน่ะ โอ๊ยตายแล้ว เอาเพื่อนขึ้นมานั่งก่อนเร็ว เป็นลมไปแล้วมั้งนั่นน่ะ <laughs> คุณครู หนูกลัว หนูเจอผีอยู่ที่ห้องนี้เต็มไปหมดเลยค่ะคุณครู ก็บอกกันไปแล้วนี่นาว่าอย่ามาที่โรงเรียนนี้ตอนกลางคืน แล้วก็อย่ามาตอนปิดเทอมเด็ดขาดน่ะ ก็ตอนแรกหนูลืมของ แต่หนูไม่คิดว่ามันจะมีจริง ถือว่าเป็นเรื่องหลอกเด็กอะคุณครู หนูขอโทษ หนูกลัว ถ้าคุณครูไม่มาช่วยหนู หนูต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ เธอไม่ต้องคิดมากนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่เธอมาที่โรงเรียนในช่วงตอนกลางคืนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรมาอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งไม่มีใครทำอะไรเธอได้หรอกนะ เธอต้องไม่ลืมว่าในสิ่งที่เธอเจอเนี่ย เขาก็เป็นครูเหมือนกัน เขาคงไม่อยากให้เธอมาที่โรงเรียนแบบโพเพแบบนี้หรอก เขาคงกลัวว่าจะเกิดอันตรายกับนักเรียนของเขาน่ะ อย่าไปมองเขาในทางที่มันแย่เลยนะ โอเคค่ะ แต่เขาก็ถามหนูแหละว่าทำไมหนูถึงยังอยู่ที่นี่ แต่หนูกลัว ถือว่าเป็นวิธีการสั่งสอนของเขาแล้วกันนะจ๊ะนักเรียน คุณครูเคยเจอไหมคะ ครูน่ะโตแล้ว ครูไม่เคยเจอหรอก เขาคงไม่ได้ไล่ครูกลับบ้านหรอกจ้ะ แต่พวกเธอต้องระวังมากกว่านี้นะ เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะไปส่งเธอถึงที่บ้านของพวกเธอทั้งสองคนเลย ไปรถครูเนี่ยแหละ ตอนนี้มันดึกมากๆแล้วด้วย ขอบคุณนะคะคุณครู แล้วหนูควรจะต้องทำยังไงต่อไปคะ ไม่ต้องทำอะไรเลยจ้ะ ก็แค่จำไว้ว่าอย่าทะเลถลายตอนกลางคืนอีก ถ้าผู้ปกครองเธอไม่เป็นห่วงก็มีคุณครูเนี่ยแหละที่เป็นห่วง ไม่ว่าจะเป็นครูที่อยู่ตรงนี้หรือว่าครูที่ท่านได้จากไปแล้วก็ตาม หนูถามได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับครูคนนั้น ครูก็ไม่รู้เรื่องราวอะไรมากมายนักหรอกนะจ๊ะ รู้แต่ว่ามันเป็นแบบนี้มานานมากๆแล้วล่ะ ป้าพวกเธอกลับบ้านกัน ไปเตรียมของเก็บของกันได้แล้วจ้ะ โอเคค่ะคุณครู ขอบคุณนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เรื่องลึกลับของโรงเรียนที่นี่ ว่าแต่โรงเรียนของเพื่อนๆเนี่ย มีใครที่มีเรื่องลึกลับอะไรบ้างหรือเปล่า ถ้าทุกคนมีเรื่องลึกลับในโรงเรียน สามารถพิมพ์บอกที่ด้านล่างคอมเมนต์นี้ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเรื่องลึกลับในโรงเรียนของใครนั้นน่ากลัวที่สุด และถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปเขานะคะ ยิ่งถ้ากดไลค์แล้วก็คลิปนี้ก็จะไปขึ้นอยู่ที่หน้าฟีด พอมีคนสนใจเยอะๆ ก็จะทำคลิปแบบนี้มาให้ดูกันอีกเยอะๆเลย อยากดูแนวไหนคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะ